ก่อนที่เราจะลงมาเกิดเนี่ย จิตวิญญาณของเราคือผู้เลือกแล้วก็ตัดสินใจในการลงมาเป็นมนุษย์บนโลกนี้นะคะ และในการที่เราจะลงมาเกิดได้เนี่ย พวกเราทุกคนก็ต้องทำสัญญาในการลืมความเป็นมา และเราก็ต้องลืมตัวตนที่แท้จริงของเราด้วย ทุกคนจะต้องมีบทละครเป็นของตัวเองในการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นโอเค เดี๋ยวเราจะเกิดมาในครอบครัวแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะมีเพื่อนเป็นคนแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมีนิสัยแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมีความเชื่อแบบนี้ เดี๋ยวเราจะได้มีประสบการณ์แบบนั้นแบบนี้แบบนู้นในชีวิต ซึ่งทุกอย่างในจักรวาลเนี้ยมันล้วนเป็นมายาสมมุติ และสุดท้ายแล้วเนี่ยหลังจากที่เราเรียนรู้บนโลกใบนี้ได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วเนี่ย เราก็ได้วางแผนวิธีการกลับบ้านที่แท้จริงของเราด้วย และด้วยความที่ว่าพวกเราทุกคนเนี่ยก็หลงทางในระบบเวียนว่ายตายเกิดเนี้ยมานานมากๆแล้ว มันก็เลยทำให้พวกเราทุกคนนะคะอาจจะใช้ชีวิตถูกบ้าง ผิดบ้าง สะสมกรรมกันมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนแบบพลังงานกรรมตรงเนี้ยมันก็ส่งผลให้ชีวิตของเราอาจจะเกิดมาแล้วก็เจอความทุกข์ อาจจะเกิดมาอยู่ในครอบครัวที่ไม่อบอุ่น อาจจะเกิดมามีปมมีบาดแผลทางใจ หรืออาจจะเกิดมามีความขาดแคลน มีความยากจน แล้วต้องดิ้นรนใช้ชีวิตอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วมนุษย์ส่วนใหญ่ก็ลืมไงว่าจริงๆแล้วเราไม่ใช่ร่างกายนี้ แต่ว่าเราคือจิตวิญญาณถูกไหม แล้วด้วยความที่จิตวิญญาณของเราทุกคนอะรู้อยู่แล้วนะว่าโอเคเกิดมาจะต้องเป็นยังไง มันมีกลไกในการเวียนว่ายตายเกิดยังไงนู่นนั่นนี่ จิตวิญญาณของพวกเราทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าพวกเราสามารถเลือกใช้ชีวิตใหม่ได้เสมอ ไม่ว่าเราจะเจอความทุกข์อะไรก็ตาม มันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องวนลูปเข้ามาไม่รู้จบ แต่บางทีที่มันวนลูปอะค่ะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะใช้ชีวิตตามคำแนะนำของคนทั่วไป ของคนอื่นๆ และคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะแนะนำแบบไหน มักจะแนะนำไปที่การแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุไง เราลงมาเกิดเพื่อยกระดับตัวเองไปเรื่อยๆ เราไม่ได้ลงมาเกิดเพื่อทนทุกข์กับเรื่องเดิมๆซ้ำๆวนไปวนมา แต่ถ้ามันจะต้องวนเวียนซ้ำๆเนี่ย ก็แสดงว่าเราอาจจะยังแก้ปัญหาไม่ถูกจุดอยู่หรือเปล่า ใดๆแล้ว ฉัน เฟนดี้ แล้วก็ทีมงานตื่นทองทุกๆคนเนี่ย พวกเรานะคะมีภารกิจในการช่วยเหลือทุกคนในการยกระดับคุณภาพชีวิต ทั้งทางโลกและก็ทางจิตวิญญาณไปพร้อมๆกัน ทุกคนสามารถเข้ามาเรียนรู้เพิ่มเติมกับพวกเราได้ที่ตื่นทอง Academy ดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ เอ็กโซ เอ็กโซ ตื่นทอง